สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่อยู่ที่ปัตตานีครับ แล้วก็นี่เป็นซุปเนื้อนะครับ ซุปเนื้อกับ อ่าอันนี้ซุปใส่แบบใส่พุงวัวด้วยนะครับ จะเป็นพวก อ่าผักขี้ริ้วนะครับ อยู่ที่ร้านเจ๊เยาะนะฮะอยู่ร้านเจ๊เยาะ ร้านเจ๊เยาะนี่ก็ทางเลยจะบางติกอมาหน่อย บอกยากอยู่แถวไหนอะ
เอ่อตรงถนนสายหลักที่เป็นถนนที่มีมัสยิดกลาง แล้วขับตรงมาแยกไปยะลา
อ่า อ่าขับตรงมาแยกไปยะลานะครับ ก็ผ่านให้เห็นมัสยิดกลางก่อนนะครับ แล้วก็มานี่ครับจะเป็นร้านเจ๊เยาะนะฮะ
ไม่ใส่นี่เหรอ
ให้ดูนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะฮะ
ใส่ไหม
แยกตะลุโบะ
นครไม่กินเผ็ดเหรอ
ที่นี่จะมีเมนูอยู่สองอย่างนะครับ คือซุปเนื้อข้าวเปล่าและไข่เจียวเท่านั้น เรียกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับทำอย่างเดียวก็คือซุปเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยอย่างเดียว อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยใส่ อ่าผ้าขี้ริ้วครับผม เดี๋ยวมา ชมกันครับว่าเป็นไง
อากาศร้านนี้มันบ้าน
ครับก็ก็มีผัก สับพริกขี้หนูมาให้มีหอมมาแล้วนะครับหอมทอดแต่ถ้าใครอยากเพิ่มนะครับ ก็มีหอมใส่ถ้วยเล็ก ๆ มาให้ นะครับ แล้วก็น้ำซุปน้ำจิ้มแดงๆนี่ทำอะไรเนี่ย
หวานหวานเปรี้ยวๆใส่ลงไปไม่ใส่
ไข่เจียวค่ะ
อ๋อใส่ไปนี้
ลงไปในนี้จ้าหวานหวาน
น่าจะกินกับไข่
อ๋อ
เปรี้ยวๆ
เจียวเป็นหลักนะ
ใส่เนื้ออ๋อครับคนคน
ใส่ในนี้ หวานหวานเปรี้ยว
มาชิมรสชาติกันครับอ๋อเขามีผักให้ด้วยนะครับ หอมแตงกวานะครับ
ๆเห็นไหม
อืมอร่อยมากครับเป็นซุปที่อร่อยแล้วก็ ซุปทางใต้เนี่ยเขาจะใส่ถั่วงอกนะฮะ จะมีรสชาติของกลิ่นถั่วงอกอยู่ในซุปเนื้อนะครับซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนกับซุปเนื้อที่อื่น แล้วน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำใสนะครับสังเกตจะเป็นน้ำค่อนข้างใส ไม่ได้ข้นนะฮะ ลองทานเนื้อดูครับ อืมอร่อยมากครับ นี่ครับเป็นรสชาติอย่างนี้แหละครับที่หามานานแล้ว ทานกับข้าวนะครับ อืม ต้องมาที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับปัตตานียะลานราธิวาสนะครับจึงจะมีรสชาติแบบนี้ ผมลองไข่เจียวดูมั่งครับ
นครมีไหมมี
มี
อืม
เออซุป
ถั่วก็มี แต่เขาเรียกต้มเครื่องในเขาไม่เรียกซุป
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่รสชาติมันเป็นแบบนี้
ไม่แต่เราไม่เรียกซุป
รสชาติไม่เป็นแบบ
เออ
บ้านเรา
นี้
คล้ายๆกันใส่ถั่วงอกเหมือนกัน
อืม
อืมบ้านหนูไม่ใส่ถั่วงอก
นี่ครับ
มีข้าวมาเตรียมให้เธอ
ที่นี่อะใส่ถั่วงอก
อืม
ก็ใส่ถั่วงอก
อร่อยครับ จริงผมสันนิษฐานนะว่าถั่วงอกเนี่ยอาจจะเป็นอิทธิพลจากอาหารจีนนะครับแล้วก็มาผสมกัน ลักษณะการใช้ถั่วงอกนะฮะ
อ๋อมัน
เพราะว่าแถวนี้ก็เป็นชุมชนค้าขายกันมาแต่โบราณนะครับ
ไม่ต้มเนื้อ ใส่ที่จะใส่กระทะขาวๆอะ
อร่อยครับ
ไอ้กะละมังสีขาวๆกะละมังโบราณ
ก็ มาแล้วครับ
ขอบเป็นสีน้ำเงินน่ะเคยเห็นปะเคยทันปะ
อย่าลืมครับร้านเจ๊เยาะครับที่ปัตตานีครับ
ซักผ้า
แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I สวัสดีครับ